สู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
เรายังอยู่กับประเด็นทีมอุ๋ยแพะรับบาปหรือหมดสภาพ
ใช่ค่ะแต่จะมาฟังอีกหนึ่งนักธุรกิจนะคะระดับนำของประเทศ
เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ต่างกันไปเลย
ใช่ ต้องบอกว่าคนละขั้วกันอย่างชัดเจน
เราได้ฟังมุมมองของคุณพรศิลป์ พัชรินทนกุลรองประธาน
หอการค้าไทย
หอการค้าไทยกันไปแล้วนะครับ คราวนี้มาฟังมุมมองอีกหนึ่งมุมมองจากปากหนึ่งในกลุ่มเจ้าสัวเครือสหพั
ใช่ค่ะเจ้าสัวบุญชัยโชควัฒนานะคะ
ฒนพิบูล ไม่ใช่โชควัฒนานะฮะไม่ใช่เบญจรงคกุลนะฮะ
ค่ะ ค่ะคุณบุญชัยโชควัฒนาค่ะเจ้าสัวสหพัฒนพิบูลนะคะ
ครับก็มีมุมมองที่เห็นด้วยกับการต้องเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจ
ใช่ ว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนนะคะ
พูดกันง่ายๆนะฮะหนังสือพิมพ์ก็พาดหัวกันเยอะแยะนะครับคุณบุญชัยโชควัฒนานั้น
หนุน
สนับสนุนการเปลี่ยนทีมเอาดร.สมคิดมาแทนคุณชัยอุ๋ย
ใช่ค่ะ
เอากันตรงๆนะฮะ
บอกว่าจะเป็นเรื่องที่ดี
เอาละครับไปกันที่
คุณบุญชัยโชควัฒนานะคะประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัย
ครับคุณอมรรัตน์ครับ
อมรรัตน์ค่ะ
คอนรัตน์นะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับคุณบุญชัยครับตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีบางคนก็บอกว่าต้องปรับคณะรัฐมนตรีเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจแต่บางคนเขาก็บอกว่าไม่ว่าใครเข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกดังนั้นทีมของคุณชายอุ๋ยก็เป็นแค่แพะรับบาปนะครับ
ครับครับครับ
สรุปแล้วในมุมมองของคุณบุญชัยคิดว่าทีมของคุณชายอุ๋ยเนี่ยเป็นแพะรับบาปหรือหมดสภาพ
หมดทรัพย์ ค่ะ
หรือหมดสภาพฮะ
มองยังไงคะ
ผมคิดว่าเป็นทั้งสองอย่างนะฮะ
อ้าวเหรอฮะเป็นทั้งสองอย่าง
นะครับ
ทำไม
เลยเหรอฮะ
หมายความว่า เป็นแพะรับบาปเพราะว่า ปัญหาของด้านเศรษฐกิจตอนนี้มันทับถมมาเยอะมากนะฮะ
ครับ
จนเรียกว่าใครๆก็เข้ามาคงจะแก้ลำบากนะครับ
ครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่ามาตรการในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจของครม.ชุดนี้นะก็อาจจะทำในสิ่งที่พื้นๆเป็นปกตินะฮะ
ครับ อืม
ค่ะ
นะไม่ได้มีอะไรที่ไอเดียที่ใหม่นะฮะ
อืม อืม
ค่ะ
และไม่ได้ตัดสินใจ
อืม
ทำอะไรที่มันจะมีผลต่อการแก้ไขเศรษฐกิจนะ
ครับ
ในวิธีการที่แตกต่างจากที่เคยทำกันมาอย่างเช่นไปลดภาษี
ครับ อืม
นโยบายอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่ามัน
ครับ
ไม่ได้ผลอะไรนะฮะ
อืม
ครับ
นะซึ่งเราก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ได้ผล
อืม
อืม
ดังนั้นถ้าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันควรต้องมีความคิดที่ more creative มากกว่านี้นะฮะ
ต้องครีเอทีฟมากกว่านี้
อืม อืม
ต้อง creative มากกว่านี้ว่าจะทำยังไงดี
อืม
ค่ะ
แต่ผมก็มีข้อเสนอในใจว่า
อืม
การที่จะแก้ปัญหาอะไรได้เนี่ยนะต้องรู้ต้นตอของปัญหานะครับ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ใช่ว่าอยู่ๆใครอยากจะแก้ก็ตัดสินใจแก้ไปทางนั้น
ค่ะ
น่าจะทำการวิจัยสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
นะว่าจริงๆแล้วในภาคต่างๆภาคส่วนต่างๆที่มีปัญหาเนี่ย
อืม
ปัญหาจริงๆเขาอยู่ตรงไหน
ครับ
อืม
นะฮะแล้วเขาอยากให้เราแก้ยังไงนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าไม่ค่อยมีใคร
ครับ
ยอมไปทำเรื่องของการวิจัยนะปัญหาของผู้บริโภคหรือนักธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมนะที่มีปัญหานะฮะว่าทำไมเขาถึงย้ายฐานเพราะอะไร
ครับ ครับ อืม
นะทำไมเขาจะย้ายไปเวียดนามเพราะอะไร
ครับ
นะครับจะทำยังไงให้เขาอยู่ต่อได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ อืม
ไม่ค่อยมีใครยอมไปทำ
ครับ
นะฮะก็จึงแต่พูดไปเรื่อยๆว่า
ครับ
ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้สำเร็จแล้วนะไม่ได้ย้ายมีอะไรผมว่าแค่นี้ไม่พอนะครับผมเสียดายนะผมนักการตลาดนะผมสนใจเรื่อง
อืม ครับ
การวิจัยการตลาดนะ
ครับ
วิจัยความต้องการของผู้บริโภคนะครับ
ครับ
ฉะนั้นผมก็อยากจะเสนอว่า
ครับ
ใครก็ตามที่เข้ามาแทนนะครับก็ขอให้สนใจเรื่องการวิจัยสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงประเด็นมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับครับ ครับเมื่อสักครู่คุณบุญชัยบอกว่าทีมของคุณชายอุ๋ยเป็นทั้งแพะรับบาปและเป็นทั้งหมดสภาพนะครับแพะรับบาปตรงที่ปัญหาเศรษฐกิจมันหมักหมมกันมานาน
ใช่ถูกต้องครับ
มันแก้ยากใครเข้ามาก็แก้ยาก
แก้ยากมากผมว่าใครมาก็แก้ยากครับ
แต่ขณะเดียวกันก็อาจจะใช้คำว่าหมดสภาพได้เพราะว่ามาตรการที่ทำกันออกมานั้นมันก็พื้นๆไม่มีอะไรใหม่
พื้นถูกต้องครับต้องครับ
มันจึงไม่ได้ผลมันต้องครีเอทีฟมากกว่านี้ไม่เห็นครีเอทีฟจากทีมนี้เลยว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ถูกต้อง เพราะว่ามีน้อยไปอาจจะมีบ้างนะฮะอย่างที่บอกว่า
น้อยไปน้อยไปนะฮะ
อะไรนะ digital economy เนี่ยก็ถือว่าเป็นครีเอทีฟแต่มันก็
อืม อืม
อืม
แต่จะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไหมในด้านสั้นนะฮะ
อืม
อืม
ผมเคยเสนอผ่านใครต่อใครไปว่าการจะเอามาตรการแก้ไขเศรษฐกิจระยะสั้นมาแก้ระยะยาวมาแก้ปัญหาระยะสั้นแก้ไม่ได้
อืม ครับ
มันต้องมีมาตรการทั้งระยะยาวระยะสั้นไปพร้อมกันนะครับ
อืม อืมครับ
ระยะสั้นจะ
ค่ะ
ครับ
ทำยังไงระยะยาวทำยังไงนะครับ
อืมค่ะ
อืมครับ
ต้องคิดในเชิงที่แตกต่างกับที่เคยทำมานะฮะ
ครับ
ค่ะ
อย่าไปกลัวเรื่องว่าจะถูกกล่าวหาว่าทำประชานิยมไม่ต้องกลัวฮะ
ค่ะ
นะ
อย่าไปกลัวกับคำว่าประชานิยม
อย่าไปกลัว นะ
อืม
เราเข้าไปแก้ปัญหาให้ประชาชนจะกลัวอะไรอ่ะใช่ไหม
อืม
อย่าไปติดกับดักตัวเอง
ประชาชน กับดักตัวเองนะ
อืม
อืม
ว่าไอ้นี่ทำไม่ได้เดี๋ยวเขาจะมาหาว่าเราทำประชานิยมอีกแล้วเราไม่ใช่รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลการเมือง
อืม
อืม
เราเป็นรัฐบาล ปฏิรูปนะฮะที่จะมาแก้ปัญหาประเทศ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะถ้ามากลัวมันนักการเมืองไม่ได้นะฮะนะครับแต่การเมืองก็ไม่กลัวเท่าไหร่หรอกเรื่องประชานิยมนะก็อยากทำมากกว่า
ค่ะ ค่ะคุณบุญชัย อืม
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืมอืม
ค่ะคุณบุญชัยมองยังไงคะคุณสมคิดเนี่ยก็เคยเป็นรองนายกเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังมาแล้วเนี่ยมั่นใจว่าจะมากู้วิกฤตขณะนี้ได้หรือว่าแค่เปลี่ยนอารมณ์ของผู้คนเท่านั้นค่ะ
ผมว่าส่วนหนึ่งประชาชนก็คงจะมีความหวังมากขึ้น
ครับอืม
อืม
นะครับแต่ส่วนหนึ่งผมคิดว่า ท่านใครที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
ควรจะแสดงวิสัยทัศน์นะฮะว่า ทำให้ประชาชนสบายใจมากขึ้นว่าท่านเข้ามาแล้วท่านจะทำอะไร
ครับ
อืม
ท่านจะทำอะไรบ้างเพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็ทำแบบเดิมทำอะไรแตกต่างนิดหน่อยซึ่งอาจจะไม่ได้ผลแล้วท่าน
ครับ อืม อืม
อืม
อยากจะ ใครจะเข้ามาก็ตามไม่ว่าจะเป็นดร.สมคิดหรือใครก็ตามที่ผมนึกภาพไม่ออก
ครับ ครับ
นะครับว่า ท่านควรจะเปิดเผยว่า
อืม
ถ้าท่านเข้ามาแล้วท่านจะพูดอะไรท่านจะทำอะไรนะครับเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
อืม อืม ครับ
เพื่อประชาชน
ครับ
มีความหวัง
ครับ
มากขึ้นนะครับ
ครับแต่เห็นคุณบุญชัยก็เชียร์อาจารย์สมคิดเยอะนะเชื่อว่าเข้ามาน่าจะมีครีเอทีฟอะไรที่ต่างไปจากที่เห็นนั่นนะครับ
เดิมๆ
คืออาจารย์สมคิดเป็นนักการตลาดนะฮะท่านจบ
อืม
อืม
เป็นลูกศิษย์ของฟิลิปคอตเลอร์หรือไงไม่ทราบ
อ่าฮะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นนักการตลาดมือดีของโลกนะฮะ
ครับ
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าท่านเนี่ยก็คงจะเข้าใจในที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ไปว่า
ครับ ครับ
การจะรู้จะแก้ปัญหาการตลาดได้
อืม
นะหรือจะทำสินค้าให้ขายกับผู้บริโภคได้ต้องสนใจผู้บริโภค
ครับ
นะเอาผู้บริโภคเป็นตัวตั้งแล้ว
ครับ
อืม
ก็หาความต้องการเขาอยู่ว่าอยู่ตรงไหน
ครับ
ค่ะ
นะและปัญหาเขาอยู่ตรงไหนไปแก้ปัญหาความต้องการเขาให้ได้แล้วมันก็จะโอกาสสำเร็จก็มีเยอะแล้วก็
ครับ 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 ครับ
อืม
โอกาสที่จะใช้เงินหรือใช้ ทรัพยากรของเราเนี่ยยังถูกต้องและตรงประเด็นเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะครับ
ครับ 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 แสดงว่าสถานการณ์ของประเทศของเราณขณะนี้นั้นคุณบุญชัยมองว่าต้องการนักการตลาดไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์
ครับผมก็คิดไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่า
อืม
นักเศรษฐศาสตร์ก็มีปีทางเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมฮะ
อืมใช่
ค่ะ
อยากจะแก้ปัญหาก็ขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ย
อืม
อยู่เท่านั้นหรือใช่ไหมฮะแต่ปัญหา
อืม
อืม
บ้านเมืองเรามันไม่แค่นั้นนะมันเยอะมากมาย
อืม อืม
ค่ะ
จนเรียกว่าผมยังนึกไม่ออกเลยว่าถ้าผมเป็นอะไร หน้าที่ไปแก้ปัญหามันจะแก้ได้ยังไงนึกไม่ออกจริงเยอะจริงๆแล้วมันองค์โครงสร้างของระบบ
อืม
ราชการของเรา
อืมอืม
นะฮะ ระบบกฎหมายของเราเนี่ยมันก็ทำให้เรา
ครับ
ปรับเปลี่ยนปรับปรุงอะไรต่างๆได้ยากมากนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ความคุ้นเคยของระบบราชการนะข้าราชการก็ปลูกฝังมาในรูปแบบนี้
ครับ ครับ
อืม
จะแก้ได้ผมว่าต้องใช้เวลาเป็น10 ปี
อืม
อย่างน้อยๆนะฮะ
ครับ
นะครับฉะนั้นเพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามเข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่
ครับ
จะมาอยู่ปรับเปลี่ยนได้เลย
ครับ
นะฮะนะครับ
ดังนั้นจะอย่างไรก็แล้วแต่สถานการณ์ขณะนี้ใช้นักการตลาดดีกว่านักเศรษฐศาสตร์ว่ากันอย่างนั้นเถอะครับทีนี้ เขาฝากมาถามเขานินทาอย่างนี้ไม่โกรธนะครับคำถามดังต่อไปนี้ครับคุณบุญชัยครับเขาบอกว่าที่คุณบุญชัยเชียร์อาจารย์สมคิดก็เพราะว่าอาจารย์สมคิดเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของเครือสหพัฒน์ เขาวิจารณ์กันอย่างนี้
คืออย่างนี้นะฮะคือขอเรียนนิดหนึ่งก็จริงๆผมไม่ได้สนิทกับอาจารย์สมคิดเลยแม้แต่นิดเดียว
อืม ค่ะ
อืมอืม
นะครับ
อืม
อืม
แต่อาจารย์สมคิดจะค่อนข้างจะ เป็นที่ปรึกษาของพี่ชายผมคือตัวผมเองเนี่ย
อ๋อขอ
อืม
คุณบุญสิทธิ์เป็นมาก่อนที่เป็นที่จะเข้าการเมืองด้วยซ้ำนะครับ
งคุณบุญยสิทธิ์นะฮะ อืมครับ
แล้วหลังจากเข้าการเมืองแล้วท่านก็ไม่มายุ่งอะไรกับทางนี้นะฮะ
ครับครับ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ ส่วนผมไม่เท่าที่ผ่านมาส่วนตัวผมไม่เคยเชียร์เลย
อืม
ค่ะ
นะและผมเชื่อว่าคุณมนต์สิทธิ์ก็ไม่เคยเชียร์ไม่เคยพูดเชียร์เลย
อืม
นะผมพูดอย่างที่เมื่อกี้พูดอ่ะผมว่า
ครับ อืม
ถ้าจะเข้ามาก็ขอให้แสดงวิสัยทัศน์ว่าจะทำอะไร
อืม
อืม
ครับอืม
นะฮะนะ ถ้าทำวิสัยทัศน์มันดีนะมีโอกาสช่วยแก้ปัญหาประเทศชาติได้ก็โอเค
ครับ ครับ ครับ
ถ้าท่านไม่มีไอเดียอะไรเลยนะ
ครับ
อืม
ผมก็ไม่ก็คิดว่าหาคนอื่นดีกว่าที่มีความคิดดีๆ
อืม
ครับ
นะฮะที่จะมาแก้ไขปัญหาประเทศได้นะครับครับ
ครับ ครับโอเค
ค่ะ
เอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณบุญชัยครับชัดเจนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณบุญชัยโชควัฒนานะคะประธานกรรมการบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนค่ะ
สองคนสองมุมมอง
แตกต่างกันมาก
นักธุรกิจทั้งคู่
ค่ะ
<laughs> ขณะที่คุณพรศิลป์พัชรินตนกุลบอกว่า เปลี่ยนเอาอุ๋ยออกเอาสมคิดเข้ามามันก็ไม่เกิดปาฏิหาริย์แค่เปลี่ยนสไตล์เท่านั้น
อืม
นะชัดเจนนะ
ชัดเจนของคุณพรศิลป์ค่ะ
ชัดเจนนะ ขณะที่คุณบุญชัยโชควัฒนาหนึ่งในกลุ่มเจ้าสัวสหพัฒน์นะครับ
<laughs> คุณบุญชัย อืม
ก็ วิจารณ์ตรงๆนะครับ ทีมของคุณชายอุ๋ยเป็นทั้งแพะรับบาปนั่นก็คือปัญหามันหมักหมมมันทับถมใครเข้ามาก็แก้ยาก
ใครเข้ามาก็เจอ อืม
ก็แก้ยาก
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ต้องใช้คำว่าหมดสภาพด้วยเพราะมาตรการ
อืม
ทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนกันมานั้นพื้นๆไม่มีอะไรใหม่
อืม ไม่มีความแตกต่าง
ดังนั้นมันจึงไม่ได้ผลในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
แรงนะ
อืม
ไม่มีอะไรครีเอทีฟ
อืม
ไม่มีอะไรครีเอทีฟ
ไม่มีอะไรครีเอทีฟเหมือนเดิม
ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าเรื่องของอาจารย์สมคิดเป็นที่ปรึกษาเครือสหพัฒน์นั้น มันไม่เกี่ยวกับการที่เชียร์ให้มีการ เปลี่ยนทีมเศรษฐกิจเลย
ๆค่ะไม่ได้เกี่ยว
สังคมคิดต่อ
ฝากไปคิดแล้วกัน
และแต่ว่าถ้าหากผมจะต้องขีดเส้นใต้หลายๆเส้นใน วรรคทองของคุณบุญชัยนะ
ค่ะ
ตรงนี้เลย
อืมบรรทัดไหนคะ
ก็กล้าคิด
อืม
ก็กล้าทำ
อืม
แหกกรอบ แหกกรอบ
อืม
อย่าติดกับดักตัวเอง
เออ
อย่ากลัวประชานิยม
เออถ้ามันเหมาะสมก็ทำไป อืม
โอเค
อ่ะไป